พอมันโซหน้าเนี่ย
ตัวไหน
เนี่ย หงอนแพร่แล่ฮะ
<laughs> โดนแหมแล้ว ปล่อยไก่เมืองปุ๊บ เป๋นได ไอ้แจ้ข้างบ้านออกมาหลอยเมียมันหมด หงอนพิลีแพร่แล่หมด อันนี้คือปัญหาเวลาเรามีไก่เมืองนะคะ แล้วก็มีไก่ป่า ไก่แจ้อยู่แถวๆ บ้าน มันจะชอบเข้ามาหลอยไก่เฮา ต่อไปคงต้องได้ขังป้อแม่พันธุ์ในกรงละ มันลูกก็จะออกมาเป๋นอย่างเงี้ยค่ะ ผ่อหางมัน ผ่อหงอนมัน ตั๋วน้อยเดียว เสียหมดเน่ออย่างอี้นะ ขายมันได้ราคานั่นน่ะ น้ำหนักบ่มีเนี่ย น้อยตี้เกาะนั่นก็แม่นค่ะ เป๋นไก่ป่าผสมไก่แจ้ แล้วก็มาหลอยไก่เมือง ไก่บ้านเฮามัน ไก่แม่มันนัก มันคุมบ่อยู่ ดู ผ่อมันแก่แดด ฮะ ป้อคิงเขา คิงเขาฮู้จักก่อ ฮะ มีใผต้อนฮับป้อคิงเขานะ มันสลิด อะไรวะ อันนี้มีเป๋นลูกผสมนะคะ เป๋นไก่เมือง ผสมไก่แจ้ ผสมไก่ตะเภาทอง ผสมไก่ป่า มาที่นี่กันหมด อยู่ในกลุ่มนี้กันหมด หน้าสลอนกันเชียว ไหนดูหุ่นพวกแกหน่อยสิ นะ พิลีแพร่แล่ทั้งนั้น จะตันเดือน 9 ก่อเนี่ย ผ่อจะบ่ตันเนี่ยก้า ไม่มีแววเลย เนี่ย มาโชว์ตัวหน่อยสิ เนี่ย อันนี้ถ้าเป็นลูกผสมไก่เมืองกับไก่ตะเภาทองนี่โอเคค่ะ เนื้อออกมาอร่อย อันนั้น ดูหัวมัน โอ้โห ไอ้นี่มันแจ้ของแต๊ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ โอ้ สุดยอด
มากิ๋นข้าวเร็ว ไอ้พวกลูกผสมทั้งหลาย อ่ะ กิ๋นข้าวเนี่ย ไป